เฮ้ Summoner สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะ มาทำการ เปิด scroll ส้มสัก 70 ใบนะครับ คือ กิจกรรมอันนี้ครับ จะหมดเวลาแล้ว กิจกรรมคัมภีร์เวทมนต์โบนัสเนี่ยครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันที่22 สิงหานะครับ ก็ ผมได้ลั่นไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ ประมาณ 300 ใบนะครับ แต่ว่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราจะมา สู้ ครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้คือการสู้ ครั้งสุดท้ายกับคอมทูอัตนะครับ ดูซิว่า จะได้ 5 ดาวหรือเปล่า โอเค 70 ใบสุดท้ายนะครับ มาเริ่มกันเลย เรือ เราจะสู้จนวันสุดท้าย มาไหม อย่าทำร้ายฉัน คอมทูอาร์ต มาเหอะ 5 ดาวสักตัว <laughs> มาว่ะ โอ้ย เฮ้ย สุดยอด ตัวนี้ไม่ซ้ำด้วยนะครับ เล่นได้เล่นได้ โหหลังจาก ผมพยายามมาเปิดสับ พยายามเปิดมา300กว่าใบแล้วไม่ได้เลยนะครับ มาวันนี้ได้แล้วนะครับ เรียกว่าไม่ได้จนชินชาครับผม ถือว่า โอ้ดีมากเลยครับตัวนี้ โอเคขอบคุณนะ ดอนน้ำมาเกิดบ้านพ่อ <laughs> ตอนนี้เรามีดอนไฟกับดอนน้ำเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ใช้เป็นทีมอะไรนะ ทีมเคิร์ฟ ทีมเคิร์ฟ ทำ damage แบบตุ้มเดียวหาย บุ๊บวับบุ๊บวับไปเลย โอเค เรามาเปิดต่อนะครับ เปิดตามล่า น้องจ้อนนะครับ อยากได้จ้อนไฟ จอนไฟนะครับ จอนไฟ โอ้ย มาไวแฮะ รอบนี้ ก็ สุดยอด คือแบบก่อนหน้านี้นี่แบบอย่างเศร้าเลยครับ มาวันนี้นี่ถือว่าโอเคเลยครับ ได้แล้วก็เปิดแบบชิวๆแล้วครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสแล้ว แต่ถ้าได้ก็ดีมาก <laughs> มาอีกแล้ว 5 ดาวหรือ 4 ดาว แส้น้ำนะครับ ไปต่อไปต่อ มันเป็นกิจกรรมนะครับ คือถ้าพลาดกิจกรรมนี้ไปแล้วก็จะไม่มีโบนัสแล้วนะครับ เปิด 10 scroll ฟรี 1 scroll นะครับ โอ้ย โล่งอกโล่งใจ ผายชื่นใจหน่อยก็ได้นะนาย หลังได้แล้วก็เงียบเลยเนาะ <laughs> มาอีกแล้ว ไอ้ยะ ผมได้ตัวซ้ำเว้ย เฮ้ย เย้ คือ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของผมมากเลยนะ ที่แบบ จะได้ตัวซ้ำอ่ะ คือผมอยากได้ตัวซ้ำแบบสุดๆไปเลยนะครับ นี่มาน้ำผมมีแล้วเว้ย เห็นไหมนี่ แล้วนี่ก็มาอีก เฮ้ย เวลาผมได้มา ได้ตัวซ้ำใช่ไหม ผมจะเอาไปทำไอ้นี่เว้ย นี่ เอาไปแลกไอ้นี่เว้ย แล้วก็เวลาแลกไอ้นี่ได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อในร้านค้าเนี่ย ร้านค้าอะไรวะ ร้านค้าไอ้เนี่ย คือผมจะเอามาซื้อหินแปลงอย่างเดียวเว้ย หินเพิ่มไม่เอานะ หินเพิ่มผมหาได้อยู่ แต่ว่าหินแปลงอ่ะมันหายากมากเลยครับ ผมจะเอาหินแปลงที่เป็น speed นะครับ หินแปลง speed ที่เป็นไอ้นี่ด้วย EX Will EX Will Swift อะไรประมาณเนี้ย ผมจะเอามารีหินแปลงนะครับ เนี่ยพวก SPD นะผมไม่เอานะครับ พวกหินเพิ่มอ่ะ ผมเอาหินแปลงอย่างเดียว ไหนมาดูซิมีหินแปลงไหม อันนี้กาดนะครับ กาดไม่เอานะครับ เอา EX Will ได้ปะวะ EX Will มันดีตรงที่เราสามารถเลือกได้ครับ สมมุติถ้าไม่ถูกใจเราเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ จนกว่าเราจะเจออันที่แบบถูกใจอย่างเงี้ย เราถึงจะค่อยซื้อนะครับ สปีด หินแปลง speed มันหายากมากเลยนะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายฟรีหรือว่า สายเติมไม่ค่อยหนักมากอะครับ ยอมสุ่มตัวซ้ำแล้วก็เอามาหาหินแปลง speed ดีกว่าครับ ID จะโตไวขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหม เรารี 20 ครั้งก็ใช่ว่าเราจะได้เลยนะ แล้วก็สมมุติถ้าผม เอาไปย่อย 1 ครั้งอย่างเงี้ย ผมก็จะได้มา300ใช่ไหมก็ได้หิน speed แปลง speed มา 3 เม็ดแล้วก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผม เก็บมอนก่อนไหนวะ 5 ดาว 2 ตัวแล้วอุ้ยรอบนี้มารัวๆเลยอะแบบโชคดีมากเลยนะครับ สู้คราวที่แล้วไม่ได้ เปิดไป 300 แล้วแบบ เงียบกริบ โอเค 5 ดาว 2 ตัวอ้าว 4 ดาวก็เก็บ เอ้า ผมเก็บผิดที่ว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราค่อยมาไอ้นี่ที่หลังก็ได้ ผมเก็บผิดที่ ไม่เป็นไร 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 โอเค เดี๋ยวค่อยย่อยทีหลัง <laughs> มาเปิดต่อดีกว่า เอ๊ะ ผมเปิดไปกี่ใบแล้วนะ ขอดูก่อนนะ จะเอาให้แบบลงตัวพอดีครับ รับคัมภีร์ ตอนนี้340แล้วนะครับ โอเค ต้องเปิดเป็นเลข 10นะครับ ลงท้ายด้วยเลข10โป๊ะ โอเค เปิด31ใบเนาะ โอเค มา ต่อกันเลย ขอ อะไรวะ ขอโจ๊กลมก็ได้ อ่ะ อีกสกอร์หนึ่งนะครับ ผมอยากได้โจ๊กลมอีก1ตัว ตอนนี้ผมมี2ตัวแล้ว แต่แบบ ไม่พอใช้งานนะครับ <laughs> อยากได้โจ๊กลมอีกสัก1ตัวนะ จะน่ารักมากเลยคอมทูอัด มาแล้ว4หรือ5คีตะลมเนาะ อันนี้เราต้องเปิดให้เหลือ1ใบเนาะ มาไหม มาไหม โจ๊กลม โอ้โห เต็มเปี่ยมครับได้5ดาวมา2ตัว สุดยอด โจกลม ตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะ ตัวนี้ผมมียังวะ แป๊บหนึ่งนะ จาก monster Blade Dance ลมนะ เอ้ย Blade Dance ลมผมยังไม่มีวะ น้ำ มีแค่ธาตุน้ำนะ โอเคครับ ผมได้ตัวใหม่วะ ถือว่าโชคดีอยู่นะเนี่ย สุ่มแล้วแบบได้ตัวใหม่อย่างเงี้ย น้ำ Blade Dancer นี่ขาดแค่ธาตุไฟเนาะ น้ำไฟ ลม แล้วก็แสง โอเค เปิดต่อ เปิดต่อ อีก เอ๊ะ 10 ใบเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เปิดอีกกี่ใบ ไม่แน่ใจ ต้องกดให้พอดีเป๊ะนะครับ อีก10ใบนะครับ กดอีก10ใบเนาะ 10ใบนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เหลือ9แล้วสิ 9 8 เฮ้ย โจ๊กลม อะไรวะ จูลี่ลมเหรอ จูลี่ลมมียังวะ แป๊บหนึ่งนะ จูลี่ลมนะ จูลี่ลม จูลี่ลมไหนวะ ไม่เห็น น้ำไฟลม อ๋อ มีแล้วเนาะ เคมีแล้วไม่เข้าคลังเนาะ เปิดต่อ ปึ๊บ อ้าว ผ่านอีกแล้วเว้ย รัวๆเลย อะไรอะ อ๋อ ซามูไรน้ำนะ ตัวฟิวชั่น ตัวนี้มีเยอะแล้วนะครับ ซามูไรน้ำ โจ๊กลม อีก2ใบนะครับ ใบสุดท้าย โอเค หมดแล้ว โฮ้ย โอเค หลังจากการ สู้กับ คอมทูอัดยกสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็คือ ผลประกอบการคือได้5ดาวมา2ตัวนะครับ แล้วเป็นตัวซ้ำด้วยตัวที่ผมอยากได้ครับ แล้วก็ เป็น4ดาวที่ผมยังไม่ได้อีก1ตัวนะครับ นั่นก็คือเบดแดนเซอร์ลมนะครับ โอเค ใครที่ยังไม่สุ่ม แล้วก็ หา monster ในกิจกรรมนี้นะครับ รีบๆนะครับ เพราะว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ รีบๆกันนะครับ ไปแล้ว